สวัสดีครับน้องๆครับ มาพบกันต่อในข้อที่ ยี่สิบหก เลยแล้วกันนะ เขาบอกว่าฉันมีเงิน หกสิบเอ็ด บาท แบ่งให้สามคนเลยเนี่ย หกสิบเอ็ด บาท แบ่งให้สามคน แบ่งให้เกดให้ไฟให้ตู่นะ แล้วก็มากกว่า สิบสอง บาทนะครับ ไม่มีอะไรครับ เขาบอกว่าฝ้ายได้มากกว่าตู่อยู่ แปด บาทนะ คราวนี้ก็ต้องมาเทียบกันแหละ ใครจะได้เท่าไหร่ มีใครมีมีเท่าไหร่นะครับ เราสังเกตไหมเกตได้มากกว่าฝ้ายสิบสอง และฝ้ายได้มากกว่าตู่แปดบาท เวลาครับเจอโจทย์พวกนี้ ให้คนน้อยที่สุดเป็น x ก่อนครับ นะ ควรให้ใครเป็น x ครับ ก็ให้ตู่มี x บาทนะครับนะ ชื่อตู่เฉยๆครับ ไม่มีอะไรครับ คราวนี้ ฝ้ายได้มากกว่าตู่แปดบาท แต่ว่าฝ้ายเป็นเท่าไหร่ครับ มากกว่า ถ้าตู่มี x ฝ้ายก็ต้องเป็นอะไรครับ ฝ้ายมันได้มากกว่าอยู่แปดบาท ก็คือ x บวกแปดโอเคไหม นี่แหละครับ โจทย์แนว เทียบกันอย่างนี้ ค่อยๆบวกบวกไปทีละนิด จากนั้นก็มาดูต่อครับ เกรดก็ได้มากกว่าฝ้ายเข้าไปอีกสิบสองบาท แล้วเกรดก็เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น x บวกอะไร มากกว่า ปกติฝ้ายก็คือแปด เกรดได้มากกว่าฝ้ายอีกสิบสองก็ x บวกแปดแล้วก็บวกสิบสองเข้าไป ก็เป็น x บวกยี่สิบนั่นเอง โอเคไหม นะ ก็ตอนนี้เราก็ได้ครบทั้งสามแล้ว เพราะฉะนั้นพอทั้งสามปุ๊บมาบวกกันจะเกิดอะไรขึ้นครับ x บวก x บวกแปดบวก x บวกยี่สิบ มันก็จะเท่ากับเงินทั้งหมดที่เขาให้มาก็คือหกสิบเอ็ดบาทนั่นเอง โอเคไหม ที่เหลือก็สบายมากครับ อ่ะ ลุยแก้สมการอย่างรวดเร็วครับ อ่ะ ลุยเลยครับ x สบาย โอเคไหม นะ อ่ะแสดงว่า x ตอบสิบเอ็ดนะ ไม่ยากนะ เมื่อกี้ทันหรือเปล่า พี่เก่งไม่ได้อธิบายตาม ยี่สิบแปด เป็นบวกย้ายไปลบ โอเคนะ เหลือ สามสิบสาม โอเคนะครับ นะ แล้วก็สามคูณอยู่ก็ย้ายไปหารนะ สบายมากครับ ที่เหลือแก้สมการตรงนี้น้องก็แก้เป็นอยู่แล้วนะ โอเคนะ ถ้ามีคำถามอะไรก็โพสถามไว้ได้เลย หรือไลน์มาคุยกันได้ครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ